กูรูตัวจริงด้านเกษตรอินทรีย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ วันนี้ผมได้นำปราชญ์อินทรีย์นะครับ ปราชญ์เกษตรตัวจริงที่ เคยผ่านวิกฤต เกี่ยวกับด้านการเกษตร และเคยใช้เคมีอย่างรุนแรงนะครับ จนตัวเองเนี่ยมีเลือดเป็นสีน้ำเงิน นะครับ และได้ผันตัวเองออกมาทำเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ชนะกับเกมธุรกิจด้วยการทำธุรกิจอินทรีย์นะครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวกับทางบ้านนิดนึงครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ครับผมชื่อสุเทพหน้าเยี่ยม นะบ้านบ้านเดิมอยู่จังหวัดกระบี่ครับ เคย รับราชการเป็นนักวิชาการเกษตรอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ประมาณสิบหกปี หลังจากนั้นก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่ง หลังไปทำธุรกิจส่วนตัวเราก็พบปัญหาอุปสรรค พบว่าเกษตรกรหรือตัวผมเองที่ทำการเกษตรแบบ แบบเก่าคือแบบใช้เคมี เกือบทุกพืชตอนนั้นทั้งไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้ เราเราเรา อยู่ในช่วงของการว่า เขาใช้ใช้คำว่าปฏิวัติการใช้พวกปัจจัยการผลิตทั้งหลาย ทำให้ ผมตัวผมเองเนี่ย มีน้ำน้ำเหลืองที่ผ่านที่ตรวจจากสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะ พบว่าเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นวิกฤตที่สูงนะ สูงมากพอสมควร ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เกษตรกร ทั้งประเทศถ้าตรวจพบผมว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีสารระดับของสารเคมีในเลือดเนี่ยนะ ที่เป็นเสี่ยงต่อต่อต่อมะเร็งต่อโรคต่างๆนะครับ ดังนั้นการผลิตพืชปลอดสารพิษก็เลยกำเนิดขึ้นมาแต่ตอนนั้นซึ่งณถึงปัจจุบันนี้ผม พัฒนาการใช้ จากเคมีมาเป็น อินทรีย์เป็นพืชปลอดสารพิษเนี่ยมาร่วม สามสิบปีแล้วครับ
ครับ อาจารย์สุเทพครับ วันนี้เนี่ยเกษตรกรในประเทศไทยนะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ยังทำเกษตรแบบเคมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
แล้ว ตัวพืชเศรษฐกิจหลายๆตัวนะ ผมยกตัวอย่างทุเรียนก่อน
ครับ
นะครับ ทุเรียนเนี่ยด้วยที่จังหวัดชุมพรประตูภาคใต้ ชมไร่กาแฟและหาดไซรี ขึ้นชื่อทุเรียนนะเป็นคำขวัญใหม่นะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับ
<laughs>
เขาบอกว่าทำทุเรียนอ่ะต้องทำกับเคมีเท่านั้น อินทรีย์เนี่ยไม่สามารถทำกับทุเรียนได้อาจารย์คิดเห็นอย่างไรครับกับ กับการที่มาเป็นครูอินทรีย์อาจารย์สุเทพจะแนะนำยังไงว่า ท่านที่กำลังทำทำทุเรียนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ครับ
ครับจะทำยังไงให้ คนกลุ่มนี้เขาเข้าใจครับ
เริ่มครั้งแรกผมลาออกจากราชการมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมเข้ามาทำสวนทุเรียนของผมเองที่จังหวัดระนอง โดยที่ซื้อสวนเก่า ประมาณสามสิบไร่มาเอามา ปีแรกนั้นนะเรายังตั้งตัวไม่ติด
ครับ
ผมใช้สารเคมีในการทำสวนทุเรียนตอนนั้นซึ่งว่าผมซื้อทุเรียนสวนทุเรียนที่ให้ลูกแล้ว
ครับ
นะ ปรากฏว่าผมลงทุนไปร่วมร่วมร่วมประมาณสามแสน อีกสี่เดือนผมก็ตัดทุเรียน หลังจากตัดทุเรียนปรากฏว่าทุเรียนผมเป็น เป็นโรค โรคอันแรกคือไฟทอปธอร่า
ไฟทอปธอร่าโรคทุเรียน
ไฟทอป โรคทุเรียน
ครับ
ประการหนึ่งทำให้ลูกมันร่วง
อ่า
ก่อนที่จะสุก
ครับ
ก่อนเก็บเกี่ยว
ครับ
หลังจากนั้นก็พบว่า โรครากเน่าโคนเน่าจากเชื้อไฟทอปธอร่า มาก็ เลย เอาความรู้ที่พอมีเคยเรียนเคยศึกษามา มาเปลี่ยน เปลี่ยนแนวทางจากการที่ ผลิตทุเรียนแบบการใช้สารใช้สารเคมีทุกขั้นตอนมาเป็นแบบสมุนไพร
ครับ
สารชีวภาพทั้งหลาย
ครับ
จนณปัจจุบันนี้เราประสบผลสำเร็จและมีเกษตรกร สมาชิกที่หลังสวนอีกหลายคนครับณวันนี้เราเรา
ครับ
เราสามารถอย่าง
ตอนนี้เรามีแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับที่เป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ ครับ
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยเรามีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแปลงนะครับ
ครับ
ที่ทำทุเรียนอินทรีย์ด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทุเรียนนะครับเรายังทำพืชผักอินทรีย์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือกที่ถ้าท่านที่สนใจอยากจะทำอินทรีย์เนี่ย ก็ มาพบกับอาจารย์สุเทพได้ครับเพราะว่า
มาติดต่อที่นี่ได้
ครับเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยก็จะมีหลักสูตรอบรมนะครับอย่างน้อยนะเฉลี่ยแล้วผมคิดว่าต้องเดือนละครั้งนะ
ครับครับครับ
นะครับผมจะเชิญอาจารย์มา
ครับ
ให้ความรู้กับเพื่อนๆที่สนใจผลิตอาหารปลอดภัย
ครับ
ผลิตอาหารอินทรีย์
ถูกต้องนั่นดี
นี่คือโอกาสที่เราจะเป็นมหาอำนาจครับ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อไหมว่าถ้าเราจะไปสร้างเรือดำน้ำแข่งกับต่างชาติแข่งกับเยอรมันสู้เขาได้ไหม
มัน มันสู้ไม่ได้เป็นไป
มันสู้ไม่ได้นะครับเรานี่เราจะไปทำเรือบินเหาะแข่งกับจีน
อ่า ก็ไม่มี
ส่งไปดาวอังคาร
ก็เป็นไปไม่ได้
ก็เป็นไปไม่ได้แต่วันนี้ผมว่าสิ่งที่คนไทยเก่งมาก และบรรพบุรุษของเราเนี่ยครับแยบยลในทางความคิดมากก็คือการผลิตอาหาร
ครับ
คนไทยเก่งเรื่องกิน
ครับ
นะครับและผลิตอาหารได้ได้เยี่ยมยอดมากที่สำคัญคำว่าสุวรรณภูมิคือแผ่นดินทอง แล้ววันนี้แผ่นดินทองเนี่ยมันจะเป็นทองได้ยังไง เพราะถ้าหากว่าเรายังมาใช้เคมีอยู่มันจะไม่เป็นเป็นเป็นทองคำ
สารเคมี ครับ
กลับมาพลิกฟื้นด้วย อินทรีย์ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำง่ายๆว่า เราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยพืชผัก สวนครัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยง่ายๆอาจารย์พอจะแนะนำเพื่อนๆทางบ้านได้ไหมครับว่า
อ่า
อะไรบ้าง
ครับถ้า
นี่ง่ายๆเลยหาได้เลยว่าในครัวต้องเจอแน่นอน
อ่าเราถูกต้องครับเราเริ่มจากในครัวเรือนก่อน
ครับ
ก่อนที่ลงไปสู่สวน เนี่ยอย่างเช่นอ่าเราปลูกผักสวนครัวหรือก็เรียกว่าผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ย
ครับ
นะก็เริ่มต้นจากการที่เราปลูกเหมือนเหมือนกับการทุกอย่างครับ มีเกษตรกรหลายคนถามว่าถ้าใช้อินทรีย์แล้วมันจะได้กินเหรออย่างพริกมะเขือ
ครับ
ผมบอกว่าตอนนี้ขณะนี้ผมเองปลูกมะเขืออยู่ประมาณห้าพันต้นผมตอนนี้แม่ค้าแย่งกันโลละสี่สิบบาทส่งตลาด
นี่
แม่ค้าแย่งกันเลยเพราะว่าเพราะเขาบอกกินแล้วมันหวานมันกรอบมันอร่อย
อ่า ครับ
ถั่วฝักยาวมันกรอบมาก
ครับ
นะมันแตงกวาเนี่ยนะ ซึ่งเราเริ่ม เราเริ่มจากการที่ว่า เราทำ พวกสมุนไพร สมุนไพรที่ ที่ ใช้สำหรับการป้องกันแมลงศัตรูพืชณวันนี้เราใช้ ข่าใช้ตะไคร้
ข่า ตะไคร้
ขิง
ขิง
เศษยาเส้น
ยาเส้น
หรือหนอนตายอยาก
เอ่อหนอนตายอยาก
หรือ แม้จะทั้งแม้กระทั่งว่าเราเอาน้ำมันจากเมล็ดสะเดา
เอ่อ
จากอีสานมาใช้
ครับ
ณปัจจุบันซึ่งได้ผล เหมือนกับใช้ ยาเคมีทุกอย่าง
ครับ
เหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลยแล้วถ้าวิธีการทำง่ายๆวิธีแรกก็คือการต้มแล้วเอาไปแล้วเอาไปใช้ฉีดพ่น
ยาต้ม
อีกวิธีที่สองคือการหมักกับแอลกอฮอล์
ครับ
ซึ่งวิธีนี้มันทำให้เราประหยัดขึ้นแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลา
ครับ อ่า
นะ นี่คือเป็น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 ขอย้อนกลับไปว่าไอไอ ไอสารป้องกันกับแมลงศัตรูพืชเนี่ย มันเป็น เป็นอะไรที่ว่าชาวบ้านนะวันนี้ เอา ใช้ยาเคมีเยอะแค่เจอหนอนตัวเดียวก็เอายาเคมีฉีดแล้ว ฉีดตอนเช้าเก็บตอนเย็นส่งตลาดบางครั้ง ผมก็ไปเคยไปกับสาธารณสุขไปตรวจ มีน้ำยาแช่ผักเต็มเต็มทุกชนิด
เต็มเต็ม
วันนี้ได้มีโอกาสพบกับสาธารณสุขอำเภอหลังสวนอดีต
ครับ
ก็บอกว่าท่านบอกว่า ไปตรวจในตลาดหลังสวนเนี่ยเจอทุกตัว
ครับ
เจอที่ใช้สารเคมีในโดยเฉพาะในกลุ่มเป็นกลุ่มของคาร์บาเมต ที่ว่า ใช้ฉีดฆ่าหนอนฆ่าแมลง
ครับ
นอกจากนั้นแล้วยังพบ ยากำจัดเชื้อรา
อ่า
ซึ่ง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 ย้อนกลับไปว่ามันกลุ่มของสารพิษที่ย้ายในในพืชณวันนี้มีสามกลุ่มผมแยกเป็นสามกลุ่ม ก็หนึ่งกลุ่มยาป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชกลุ่มที่สองก็กลุ่มยากำจัดเชื้อราและโรคพืช
ครับ
กลุ่มที่สามที่สำคัญที่สุดณวันนี้ มีการต่อต้านกันในเรื่องของการใช้คือสารกำจัดวัชพืชยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
นะยาฆ่าหญ้ายายายามียาชนิดดูดซึมมียาที่เผาไหม้
ครับ
รวมทั้งยาคุมหญ้า
อ่า
นะซึ่งใช้ในสวนพวกนี้มันตกค้างอยู่ในในพืชผักใน
ครับ
ผลไม้แทบทั้งสิ้นนะ
ครับ
นะ เพราะ
ตอนนี้เนี่ยครับเอ่อยา ที่รัฐบาลกำลังให้การส่งเสริมเช่นพาราคตนะ
อ่า
พาราคตตัวนี้คือที่มีข่าวกันว่าแบรนด์แบรนด์พาราคตเราจะหาพืชตัวไหนมาทดแทนได้นะครับเป็นสารสารอินทรีย์ตัวไหนที่จะมาทดแทนพาราคตได้
ณวันนี้ถ้า ศึกษาเรื่องจริงแล้วมันยังไม่มีตัวไหนก็มาแทนยายาฆ่าหญ้าหรือยากำจัดวัชพืชได้เลย
ครับ
แต่ในกลุ่มที่ผมทำแนะนำให้ใช้หนึ่งการตัดถ้าการตัดน่ามากจริงอันที่สองเนี่ย
อ่าการตัด
กำลังเริ่มฮิตกันก็คือการคลุมหญ้า
อ่าการคุมหญ้า
อ่าเราเคยเราสังเกตมาว่าถ้าเราใช้พลาสติกหรืออะไรทึบแสงไปคลุมไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เกินหนึ่งเดือนครับหญ้าตายหมด
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นวิธีง่าย
อ่าแล้วเราก็ขยับเลื่อนไปในเดือนต่อไปขยับเลื่อนต่อไปพอเริ่มขึ้นเราก็มา
ๆคุมใหม่
ใช้แบบคลุมใหม่นะมันก็ตายตายหลายๆครั้งก็ไม่เหลือครับเพราะมันไม่มีโอกาสได้งอกเป็นเมล็ดออกมา
อ่าครับ อ่า
อ่าเราต้องต้องต้องแต่เราขยัน แต่ว่าคำนวณคำนวณให้เกษตรกรดูต้นทุนการผลิตระหว่างการคลุมหญ้ากับการ
อ่า
กับการตัดหญ้าเนี่ย
ครับ
มัน ประหยัดกว่าการตัดหญ้าในระยะยาว
อ่า
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับยาฆ่าหญ้า ในการใช้สารเคมีฆ่าหญ้าแล้วนะนะ ถ้าคิดในในภาพรวมภาพใหญ่แล้วดูโอ้โหมันมันมันเป็นเรื่องยุ่งยาก
ครับ
แต่ถ้าเราคิดค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป นะมันจะ คิดว่าเรามาดูแล้วมันประหยัดเพราะว่าผ้ายาง คลุมดินคลุมหญ้าเนี่ย มันสามารถ ใช้ได้ถึงเจ็ดปีแปดปีซื้อครั้งเดียว
อืมครับ
นะ
ครับ
โดยเฉพาะแผ่นผ้า พี อี นะซึ่งผมเคยไปดูของมาเลเซียซึ่งเขาใช้กันอยู่
ครับ
หรือหรือแต่ประเทศอื่นก็ยังไม่เคยไปดูแต่ของมาเลเซียเขาใช้การคลุมหญ้าก็บอกใช้ได้เจ็ดปี
อ่า
นะ
เนี่ยครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยหญ้ามันมีประโยชน์นะครับ
ครับ
หญ้านี่มีประโยชน์แล้วก็หญ้าเนี่ยเป็นตัวเก็บ เก็บเขาเรียกว่าในน้ำฝนเนี่ยนะมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยยูเรียอัตโนมัติตามธรรมชาติ
อ่าฮะพวกพวกไอ้
ครับ
พวกที่มันผลิตได้เองในธรรมชาติ
ครับ มันจะเก็บไว้ในหญ้านะครับอันนี้ฝากไปถึงเกษตรกรด้วยฉะนั้นแล้วถ้าหญ้ามันรกแนะนำอย่างแรกคือตัดก่อนตัดเสร็จคลุม
ครับ ครับตัดแล้วคลุม คลุมครับ
คลุมแค่นี้ไม่ต้องใช้เคมีแล้ว
ไม่ต้องใช้เคมีแล้ว
แล้ว ไอ้หญ้าที่เราคุมนะไส้เดือนจะมา
ครับแต่มันจะมาอยู่เอง
ไส้เดือนเนี่ยประโยชน์ของไส้เดือนนะครับทำไมอยากให้เกษตรกรดูแลไส้เดือนเลี้ยงไส้เดือน อาจารย์ว่า เราจะทำยังไงให้รักษาไส้เดือนพันธุ์ท้องถิ่น ไม่ต้องไปเอามาจากแอฟริกาเลยนะนะ
พัน <laughs> ไม่เราเอาแค่พื้นเมืองนี่แหละ
คือ เอา ไส้เดือนพื้นเมืองนี่แหละมันอาจจะไม่เก่งนะแต่ผมถามว่ามันเหมาะกับประเทศไทยทำยังไงให้เกี่ยวกับไส้เดือนด้วยอ่าผมผมถาม
ครับ มัน มันอยู่ได้ดึกดำบรรพ์แล้ว
อ่า
ถ้าเราการที่เราคุมหญ้าแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอก หว่านลงไปเนี่ยไม่นานนะครับ อ่า ไม่นานมันก็มาเองแต่ที่สำคัญคือสารพิษตกค้างที่อยู่ในดินเราทำไงให้มันหมดไปณวันนี้ผมสอนให้เกษตรกรทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ่า อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ่า ราดไปเพราะว่ามันจะไปช่วยทำลายอ่าอ่าอะไรสารพิษที่ตกค้างอยู่ในดิน
ครับ
จุลินทรีย์ช่วยย่อยช่วยย่อยสลาย
ครับ
อ่าผมใช้ไม่ไม่ไม่เกินสองปีฮะ
ครับ
ดินก็กลับมาเหมือนเดิม
ไอ
จากดินเหนียวดินดินกระด้างเนี่ยมันก็กลับมาฟื้นฟูเป็นดิน เหมือนกับสมัยตอนที่เรายังไม่ใช้ ยาพวกยาควบคุมวัชพืชหรือยาฉีดหญ้าพูดง่ายๆตามภาษาเกษตรกรทั่วไปว่ากันนะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับคือ จะเป็นไปได้ไหมนะครับที่ประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นประเทศมหาอำนาจอาหารอินทรีย์
ถ้า รัฐบาลมีการส่งเสริมจริงจังมันมันเรื่อง เรื่องเล็กครับ
ครับเรื่องเล็ก
ทำง่ายได้ง่ายมากเพราะว่าเพราะว่าเกษตรกรณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ทำง่ายมาก
ถามว่าเออ ถ้าผม ไม่ใช้เคมีเนี่ยผลผลิตผมจะได้เหรอ ผมบอกว่ามันได้คุณไปลองทำดูก็ได้ศึกษาจริงจังเพราะว่าวัสดุในเมืองไทยที่มีอยู่ในท้องถิ่นณวันนี้มหาศาลเยอะแยะ
ครับ ครับครับ
นะที่สามารถนำมาใช้ได้พวกเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรทั้งหลาย
ครับ
เนี่ยเราสามารถมาทำเป็นปุ๋ยหมักมาทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์
ครับ
นะมาแล้วก็อย่างตัวอย่างยกตัวอย่าง น้ำมันจากเมล็ดสะเดาหรือสารสะเดาเนี่ยนะครับ
อ่านี่สารสะเดา
ในเมืองไทย
อันนี้ นี่ครับอันนี้
มีสะเดาในภาคอีสานภาคเหนือมหาศาลครับ
ครับ
แต่ที่มันหล่นทิ้งไปผมว่าณวันนี้ที่ผมเอามาใช้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณของผลผลิตของเมล็ดสะเดาในหน้าใน
อ่า น้ำมันสะเดาเนี่ยผมได้ข้อมูลมาอีกญี่ปุ่นก็ใช้เยอะมากเลยนะครับ
เอ่อตอนนี้ที่พวกผมทำอยู่ส่งไปญี่ปุ่นส่งไปอิสราเอลส่งไปจีนส่งไปเยอรมัน ที่ใช้เมืองไทยผมใช้อยู่คนเดียวประมาณปีละประมาณพันกว่าลิตรแค่นั้นเอง
อ่าครับ
นะ นอกนั้นไปนอกหมดครับ
เนี่ยของดี
คนผลิตโดยคนไทยอ่ะ
ผลิตโดยคนไทยแต่คนไทยมีโอกาสน้อยที่ได้ใช้นะครับก็คือน้ำมันสะเดานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูระบบอินทรีย์กลับมาได้
อ่า ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับและนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับน้ำมันสะเดา สำหรับอาจารย์สุเทพนะครับยังมีหลักสูตรการทำสารชีวภาพนะครับ สารอินทรีย์แบบเทพๆอีกเยอะ
ครับ
แค่ เพื่อนๆที่ ติดตามช่องอาจารย์ป๊อปครับกด subscribe ถ้าอยากจะมาเรียนรู้นะครับก็กดติดตามช่องผมไว้แล้วก็ คอยดูข่าวสารนะครับว่า ทางช่องจะประกาศ วันไหนนะครับเพื่อนๆก็มาเรียนรู้กับอาจารย์ได้นะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากไปถึงคนที่เขาท้อแท้ในการทำเกษตรอินทรีย์สักนิดนึงนะครับ
ครับอย่าเพิ่งท้อแท้ครับเพราะว่าหลายคนว่าเกษตรอินทรีย์นั้นจะได้ผลผลิตน้อย และทำมาขายจำหน่ายพืชในราคา สูงผมบอกนะวันนี้ผมได้ผลผลิตสูงกว่า
เคมีด้วยครับ
เคมีด้วยซ้ำไปฮะเพราะเรามีทุกตัวทดแทนการใช้สารเคมี
ครับ
อย่างเช่น ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชเราก็ใช้เนี่ยสะเดาข่าตะไคร้ ขิงยาเส้นโลติ้นหนอนตายากที่อยู่ตามทุ่งนาทุ่งไร่นี่มหาศาลครับ เราสามารถนำไปใช้ได้และรู้จักปลูกทดแทนต้นหัวข่าในไร่ในสวนเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้
อ่า
ถ้าปลอดป้องกันกำจัดโรคพืชซึ่งมันมีโรคพืชในดินโรคพืชเหนือดินตรงเนี้ยเราก็ใช้พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกปุ๋ยปลาพวกจุลินทรีย์จากน้ำน้ำหมักจากมูลสัตว์นะ โดยการหมักใช้กากน้ำตาลกากน้ำตาลเนี่ยคุณบ๊อบรู้ไหมว่า
ครับ
เมืองไทยเราส่งออก ผมเคยถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าทำไม
กากน้ำตาลกับไอโมลาดอันเดียวกันนะ
อันเดียวกันครับนั่นแหละแล้วส่งออกไปต่างประเทศทำไม
เดียวกันครับ ครับ
แค่ให้ให้ส่งเสริมคนไทยใช้ นะจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่ผมว่ามันเป็นมูลค่ามหาศาลเพิ่มมูลค่าอีกเยอะแยะเลย
โอ้ ครับ โอ้อันนี้กากน้ำตาล
ผม ครับ
ของดีจุลินทรีย์ อี เอ็ม
ครับ
ง่ายๆ
ครับ
แต่คนไทยก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน
ผมไปเจอที่ มาเลเซียเอ่อเอ Made in Thailand ผมไม่ยกดูอะไรเขาถามเขาบอกกากน้ำตาลโมลาดเอง
ครับ
นะ
แล้วเอาไปทำอะไรครับโมลาด
เรามาทำอย่างขั้นตอนแรกที่ทำคือทำ ปุ๋ยปลา
อ่าปุ๋ยปลาปุ๋ยมูลสัตว์
หรือปุ๋ยมูลสัตว์ แต่ขั้นตอนของผมนะวันนี้กล่าวเพียงสั้นๆไปก่อนเริ่มต้นแล้วคราวหน้าก็เจอกันคือในการกระบวนการวิธีทำนั้นผมสอนให้ ทำเอาใช้หยวกกล้วยป่าหรือทางใต้เรียกหยวกกล้วยเถื่อน
ครับ ครับ
นะเอามาสับสับสับหมักดองกับไอ้ กากน้ำตาล อพอได้ รสชาติเปรี้ยวแล้วเราก็เอาพวกกากพวกนั้นออกแล้วก็ใส่ปลาหรือใส่ พวกขี้วัวพวกขี้ไก่ขี้แพะนะ
ครับ
มาทำเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำ
ครับ
ซึ่งนำไปใช้ เหมือนกันกับปุ๋ยเคมีครับ
นี่แล้ว
สามารถทดแทนกันได้นะ
และที่สำคัญมันปลอดภัยต่อเรา
ปลอดภัยต่อเราปลอดปลอด
ปลอดภัยต่อโลก
ปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคครับ
ครับครับ
นะ
นี่แหละครับก็อยากให้เห็นว่า เกษตรอินทรีย์มันอยู่ใกล้ตัวเราเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็อยากให้เกษตรกร
ครับ
จัดเวลาเพื่อเรียนรู้ครับแล้วก็เอา ความรู้ง่ายๆความรู้แบบบ้านๆตรงนี้แหละครับมาเรียนรู้สำหรับท่านที่ คิดว่าเกษตรอินทรีย์เป็นเรื่องที่ยากนะวันนี้ผมคิดว่าคุยกับอาจารย์สุเทพก็คงได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับแต่ที่สำคัญคือทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตร อินทรีย์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเราจะมีการอบรมเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะครับก็คือการทำสารกำจัด หญ้ายังไงสารบำรุงใบยังไง
อ่า
สารบำรุงต้นไม้ยังไงเพิ่มดอกเพิ่มผลยังไงแบบอินทรีย์แล้วได้คุณภาพสูง ติดตามกด subscribe ช่องของอาจารย์ป๊อปไว้ครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีหลักสูตรของอาจารย์สุเทพที่จะมาทำเรื่องสารชีวพันธุ์สารชีวภาพแบบเทพๆอีกนะครับผมก็จะ สื่อสารบอกเพื่อนๆทางบ้านนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ครับอีกสักหนึ่งคำถามครับ ถ้าหากว่า ทำเกษตรอินทรีย์แล้ว ไม่รู้จะไปขายใคร อาจารย์จะแนะนำ
มาที่นี่เลยครับมาที่นี่เลย
เกษตรกรยังไง <laughs> มาที่นี่เลย
ณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเรากำลังจะผลิตทุเรียนส่งจีนซึ่ง
ครับ
วันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทาง
ครับ
จีนเขามาติดต่อขอซื้อทุเรียนประมาณ
ครับ อินทรีย์
อินทรีย์สามพันคือทุเรียนปลอดสารพิษนะฮะ
ครับสามพันสามพัน
สามพันถึงห้าพันตัน
สามถึงห้าพันตันนะฟังชัดๆนะครับพี่น้องที่ทำอินทรีย์
อ่า อ่า ครับสามพัน ครับ
ก็ถ้าทำอินทรีย์แล้วไม่สบายใจไม่รู้จะขายตรงไหน
ครับ
วิสาหกิจชุมชนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับเราเป็นตลาดอินทรีย์ เบอร์ต้นๆของประเทศ
ครับ
นะครับเอาของอินทรีย์มาจำหน่ายได้และที่นี่นะครับป้ายข้างหลังครับสนับสนุนโดยเบสเอ็กเพรสเรามีบริการจัดส่งสินค้าการเกษตรแบบอินทรีย์ทั่วประเทศ และ ต้นปีหน้าครับเดือนมกราอีกประมาณเดือนนิดๆบริษัทเบสเอ็กเพรสครับเป็นบริษัทแรกที่สามารถส่งสินค้าไปจีนได้เลย
ครับ
นะครับ สามถึงห้า วันถึง
ครับ
เห็นไหมครับนี่คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องพัฒนานะครับเป็นเกษตรกรต้องพัฒนาอะไรใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณอาจารย์สุเทพมากครับที่มาพูดคุยเรื่องของเกษตรอินทรีย์กันนะครับ
ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์สุเทพลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ปิดฉากด้วยอย่างนี้นะฮะ น้ำมันโกโก้ <laughs> อันนี้เป็นสารชีวพันธุ์ที่ทำเองนะครับขอบคุณมาก